ครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมไมค์แล้วนะครับ วันนี้ก็มี meeting ที่ห้วยโทงอีกแล้วนะครับที่เดิมเลย ก็เป็นที่ประจำของบ้านผมเลยนะอันนี้ เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอผมไปเลย ก็รอบนี้จะมีอีกอำเภอหนึ่งมาเลยนะครับก็จะเป็น พี่ๆน้องๆทางเซกาด้วยนะครับทางน้องต้าแล้วก็พี่เฟิร์สนะครับว่าจะมากับพี่ฟิล์มฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์บึงโขงหลงนะครับ โอเคนี้ผมก็จะไปกับน้องจีโซนิกร้อยยี่สิบห้านะครับ ซ้อนกันไปนะครับไปแบบชิวๆเรื่อยๆนะครับมันก็ใกล้ๆบ้านเองนะครับขี่ประมาณ หกกิโลได้นะครับไม่ไกลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ ตอนเช้าก็มีครึ้มๆนะครับตัว ท้องฟ้าเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็โล่งละน่าจะมีติ้งกันได้ชิวๆนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้มาแล้วนะครับเพราะว่ากลัวฝนตกกันนะครับ โอเค ไฟเขียวแล้วครับอ้าว ดับดับดับ <laughs> ผมก็เป็นนะปล่อยคลัตช์แรงรถยนต์ดับเลย น่าจะเขียวพอดีเลยไหมเนี่ย เจดูศูนย์ยามาฮ่าทำใหม่ อืมก็โอเคขึ้นอยู่นะ นึกว่าศูนย์แบบบิ๊กไบค์เลยนะ ได้อยู่นะเนี่ย
ห้าพี่ฟ้าขาว
ฮะ ใช่เหรอ อ๋อตรงที่ซ่อมนะใช่ไหมยืนอยู่ใช่ไหม เฮ้ยเจเจมันจะข้ามได้ไหมนี่ดูดิ สองตัวนี้ หาเขียวละค่อยๆไปกันเรา สีเหมือนกันเลย รอข้ามทางม้าลาย อันนี้น่าจะเป็นศูนย์ขายใหญ่สุดจะเป็น อาร์ สาม เนาะกับ X-Max สองรุ่น นี่ Honda Click ตัวใหม่ก็สวย สีขาว ชิวๆครับ ชิวๆ มีตลาดคลองถมด้วยวันนี้
ในพื้นที่เฮาเฮาต้องการอีหยังเฮาต้อง ส่งเสียงได้
รถแห่รถแห่
บ่เอา โครงการที่จะ
โอเคเลยครับ ดีนะฝนไม่ตกนะ ไม่งั้นมาไม่ได้แน่นอน แต่ว่าทางเซกาเขาตกแล้วนะครับคำตะกร้าก็มีลินบ้าง แล้วก็น้องทางสว่างแดนดินผมก็ชวนนะ แต่ว่าน้องติดฝนนะครับ เลยมาไม่ได้ มีฝูงควายด้วยข้างหน้า โอ้โห เราน่าจะมาถึงก่อน ไม่มีคนเลยเจ แต่บรรยากาศได้นะ มันไม่ร้อนอ่ะ เขาน่าจะกำลังขับรถมานะพี่ว่านะ เออเดี๋ยวรอก็ได้พี่ว่า เดี๋ยวนะครับ อันนี้คืออะไรครับพี่
ทุเรียนครับผม
<laughs> กำลังแพงเลยช่วงนี้
ใช่ครับตัดมาใหม่ๆสดๆเลย
กี่ร้อยนี่พี่ ถึงพันไหมครับ
ไม่รู้ต้องถามเจ้าของเขาครับฝากพี่มา
<laughs> ไปเอาของใครมา
ประมาณห้าห้าร้อย
ตากล้องเราวันนี้ ไหนขอดูรูปหน่อยเจ ชึบ น้องเอา Canon แปดร้อย ดี มานะครับอันนี้ มาถ่ายรูป อืม กล้องใหญ่นี่ครับเสน่ห์เขาก็จะแบบได้ภาพที่แบบ ลึกแล้วก็คมกว่า เออ สวยนะ โอเค โอเคครับ ก็วันนี้เรามา meeting กันที่เดิมนะครับ เป็นห้วยโทงนะครับ ที่บ้านเรานะครับ วันนี้ วันนี้ มาแบบเป็นกลุ่มเดียวเลยตอนนี้ ก็คือ ยังไม่มีคนมานะครับ บรรยากาศกำลังได้นะครับ ฝนก็มีรินบ้างนิดนึงนะครับ นี่มาดู อาร์ สาม นะครับ สีม่วงล้อทอง แล้วก็เป็น แซด แปดร้อย เจ้าเดิมนะครับ คันนี้ไปทุกที่ที่มีถนน แล้วก็รถผมนะครับ แล้วก็จะเป็น อาร์ สิบห้า ของพี่เฟิร์สนะครับ แล้วก็จะเป็น เอ็ม ที ศูนย์เก้า ของน้องเบลนะครับ แล้วก็ อาร์ เจ็ด นะครับคันนี้ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับวันนี้ <laughs> แล้วก็จะเป็น Ninja สี่ร้อย นะครับ ต่อไปจะเป็น เอ็ม ที สิบ นะครับ แล้วก็ แซด เก้าร้อย นะครับ X-Max สามร้อย นะครับ แล้วก็ หกห้าศูนย์ อาร์ อาร์ สิบห้า วี วี เอ แล้วก็จบด้วย Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ตัว All New ดูครับบรรยากาศ ชิลเกินแต่ละคน